ครับตู้อบบอนสีตรงนี้ใช้เป็นท่อ พี วี ซี นะครับ พี วี ซี ขนาดสี่หุ่นนะครับผมก็หนึ่งทับสอง ครับนี่นะครับ หนึ่งทับสองอ่านี่ครับ พี วี ซี หนึ่งทับสองครับ ใช้ตัวธรรมดาก็ได้ครับไม่ต้องใช้แต่ตัวหนาครับแพง นี่ก็ตู้นี้ขนาด ความกว้างหนึ่งเมตรสูงรวมถึงจั่ว ตรงนี้จากด้านล่าง ที่ความสูงหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยสิบเซนครับก็ ความยาวความลึกไปที่นู่นก็ สองเมตรนะครับผมก็เดี๋ยว <coughs> ข้อต่อ ขนาดของท่อ ตัวจั่วตัวด้านข้างตัวความลึกอ่าว่าเราจะใช้ขนาดเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่ตัวข้อต่อทุกตัว เป็นชนิดไหน แบบไหนแล้วใช้กี่ตัวนะครับผมแล้ววิธีการประกอบประกอบยังไงนะครับผมแล้วก็วิธีการตัดต้องตัดกี่ท่อนแต่ละท่อน ยาวเท่าไหร่นะครับผม เอาคลิปนี้ไปดูได้เลยครับไปทำเองที่บ้านได้เลยไม่ต้องไปนั่งคำนวณแล้วครับตรงนี้ช่างเจม ทำคำนวณขนาดให้หมดแล้วนะครับผมดูคลิปนี้ก็จบเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปตัดกันก่อนนะครับผมว่าจะต้องกี่ท่อนกี่ท่อนนะโอเค ครับผม ครับนี่นะครับก็การเริ่มต้นการประกอบไม่ให้งงนะครับก็ ตัวนี้เป็น ข้อต่อนะครับผมตัวนี้เป็นข้อต่อสามทางนะครับ เนี่ยนะครับเราเอา ท่อ เอามาลาเอาวางเรียงกันแบบนี้นะครับไม่ให้งงเลยเห็นไหมครับ ไอ้ท่อชุดนี้เป็นเป็นเสานะครับห้าสิบเซน ชุดนี้หนึ่งเมตรนะครับ หนึ่งเมตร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 แต่ละท่อนหนึ่งเมตรนะครับเสาสูงห้าสิบเซนอ่ะ ข้อต่อสามทางข้อต่อสามทาง ข้อต่อสามทางมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ครับสี่ตัวแล้วก็ตรงกลางนะครับตรงกลางก็จะเป็นข้อต่ออยู่สี่ทาง อ่านะครับ ตรงนี้สองตัวนะครับผมเสาก็เอาวางแต่ละจุดไว้ให้แล้วนะครับเสาหกต้น ตัวต่อด้านล่างนะครับผม อ่าเดี๋ยวก็จะมีตัวต่ออีกนิดนึง อ่ะนี่อีกเส้นหนึ่งเป็นหนึ่งเมตร นี่เป็นตัวต่อตรงนี้ อ่าตรงนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวประกอบให้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวมาประกอบชุดนี้ก่อนอ่าโอเค ขึ้นตั้งแต่ฐานรากก่อนนะครับผมอ่าเป็นพื้นฐานอยู่แล้วในการทำโครงสร้างขึ้นฐานรากก่อนอ่ะโอเค ครับก็ ตอนนี้ก็ประกอบขึ้นเสาจากฐานรากนะครับเสาจะสูงอยู่ห้าสิบเซนห้าสิบเซนระยะหนึ่งเมตรความลึกก็ท่อนละหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรตรงกลางก็หนึ่งเมตรนะครับ อ่าครับขึ้น เสาเรียบร้อยเสร็จแล้ว อ่าไปต่อครับก็ มาใส่ชุด ตรงนี้กันอ่าครับชั้นสองนะครับผมอ่าเป็นวิ่งวิ่งเส้นชั้นสองนี้กันอ่าครับโอเค ชั้นสองก็ใช้เป็นท่อเมตรเหมือนกันนะครับยาวเมตร เมตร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 หนึ่งเมตรหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรเมตรอยู่อยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกท่อนอ่าโอเคครับไปดูกันเลย อ่าครับผมก็ ต่อไปก็ ใส่ตัว ต่อตัวต่อสี่ทางนะครับ ชุดนี้จะเป็นตัวต่อสี่ทางอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่ชุดอ่าแล้วก็ตรงกลาง ตรงกลางจะเป็นกากบาท เป็น สี่ทางเหมือนกันครับแต่มันเป็นเครื่องหมายบวกอะครับผมก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันอ่ะ ครับก็สี่ทางเหมือนกันแต่ว่าลักษณะจะไม่เหมือนตัวเสาด้านข้างนะครับอ่ะนี่ก็ใส่คาไว้อย่างนี้อ่ะ ใส่คาไว้อย่างนี้อ่าแล้วก็ใส่ชุดนี้ก่อนเลยก็ได้นะครับผม ชุดตัวข้องอสี่สิบห้าองศานะครับผมนี่นะครับ ตัวชุดนี้ ยาวอยู่หก หกเซนนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่เรารองรับตัวตัวตัวที่มันเป็นจั่วนะครับผมตัวนี้ก็ใส่ ใส่เข้าไปก่อนเลยก็ได้นะครับผมเนี่ย ใส่ไปอย่างนี้นะครับ ใส่ไปทุกตัวเลยครับผม ก็จะมีอยู่หกตัวนะครับก็ใส่ไปเลยครับทุกตัวเลย นี่นะครับใส่ไปทุกตัวเลยนะครับ อ่า ใส่ทุกตัว อ่าครับ ตัวนี้ก็ใส่เส้นตัวชั้นสองแล้วก็ตัวเป็นข้องอสี่สิบห้าเพื่อจะใส่ตัวตัวเฉียงที่จะเป็นจั่วนะครับผมอ่า ก็ใส่กันเรียบร้อยแล้วครับเมตรเมตรเมตรหมดอ่าครับผม นี่ครับ อ่า โอเค เดี๋ยวจะไปใส่ตัวจั่วแล้วก็วิ่งตรงกลางก็เสร็จนะครับผม โอเคตัวจั่วเดี๋ยวไปใส่ตัวจั่วกันเลยนะครับผม ปั๊บ ครับตัวที่เราใส่จะเป็นตัวจั่วตรงนี้นะครับตัวจั่วนี้จะยาวอยู่หกสิบ หกสิบแปดเซนนะครับผมจะไม่ใช่เมตรนะครับระยะรวมทั้งหมดมันจะได้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบเซนนะครับผมก็ ตัวที่เชื่อมต่อตรงนี้อีกสามจุดจะใช้นี้นะครับ ตรงกลาง ก็จะใช้อยู่เป็นสี่ทางแบบนี้นะครับใส่ตรงกลางตรงนี้นะครับ ใส่เฉียงไปแบบนี้เนาะแล้วก็ ตัวนี้ สามทางตรงนี้ก็ ใส่เฉียงไปแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวนะ ถ่ายเองครับผมลำบากหน่อยอ่านี่ตรงนี้ครับ ใส่เฉียงแบบนี้นะครับก็ใช้ตัวนี้ไว้ตรงกลาง นะครับขออนุญาตนะครับผม ถ่ายเอง ใส่เอง อ่ะ นี่นะครับผม นี่นี่แล้วก็หนึ่งเมตรวิ่งไปเลยครับเส้นหนึ่งเมตรวิ่งเส้นหนึ่งเมตรวิ่งเลยนะครับอ่ะ โอเคก็จะเสร็จแล้ว รูปเป็นร่างแล้วครับผม โอเคครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ทำสองตู้ ขยายบอนสีที่บ้านนะครับนี่ทำเองก็ใช้เอง ไม่ยากเลยนะครับผม ก็ ใช้ท่อไปอยู่ประมาณหกเส้นนะครับ หกเส้นท่อ พี วี ซี เส้นหนึ่งยาวอยู่สี่เมตรนะครับ ก็ตัดได้ประมาณหกเส้นเดี๋ยวที่เหลือนี่เดี๋ยวจะทำอีกตู้นึงนะครับตัดไปหมดแล้วนะครับก็ ลองไปทำดูนะครับผมคลิปอาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอเป็นแนวทางให้ พี่ๆน้องๆได้ ไปลองทำเองกันที่บ้านนะครับเผื่อใครขี้เกียจคำนวณขี้เกียจมานั่งคิดก็ดูของช่างเจมก็ได้นะครับ ไม่ต้องคิดให้ปวดหัวครับค่อยๆดูคลิปก็ดูหลายๆรอบก็ได้ครับเพราะคลิปไม่ค่อยละเอียดแต่ว่าผมมั่นใจว่าถ้าดูคลิปนี้ก็น่าจะเป็นแนวทางได้ในระดับหนึ่งนะครับผมก็นี่ ครับ ก็ แค่นี้ก็ได้นะครับหรือจะใช้ท่อที่ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับแล้วแต่งบประมาณเลยแต่ว่า ก็ความจำเป็นมันก็ไม่ได้เยอะถึงขนาดนั้นนะครับการรับแรงกระแทกก็ไม่ได้ต้องการที่รับแรงกระแทกขนาดนั้นนะครับผมก็ที่บ้านก็มีตู้อบบอนสีที่เป็นเหล็กอยู่แล้วเป็นตู้ใหญ่อยู่แล้วครับตู้นี้ก็เป็นตู้เสริมไปสำหรับอนุบาลสำหรับต้นเล็กๆครับทั้ง โลคาเซียกับอะโลคาเซียแล้วก็มีพวกบอนสีของ ของของแม่บ้านนะครับผมอยู่ก็ ตอนนี้ก็ เริ่มเพาะพันธุ์กันแล้วนะครับก็ หน้าหนาวด้วยก็ให้เขาอยู่ใน ตู้อบนะครับ เพื่อให้เขาได้เจริญเติบโตว่า ก็เขาบอกว่าหน้าหนาวนี้อากาศหนาวมันทำให้พวกต้นไม้ชะลอการเติบโตนะครับ ก็เลยเอาไปอบในตู้ดีกว่านะครับ เพราะว่า พออบในตู้ปุ๊บก็ดีตรงที่ว่าพวกเชื้อราหรือพวกแมลงนะครับ ผมก็ป้องกันได้ดีเลยนะครับ ผมก็พวกโรคพวกแมลงนะครับ ป้องกันได้ดีเลยก็ต้นไม้ก็อยู่ได้อย่างสวยงามแล้วก็สงบสุขนะครับผม เพราะว่าต้นไม้ของช่างเจมหลายต้นเอาไว้ข้างนอกก็เดี๋ยวก็โดนแดดโดน ฝนโดนน้ำหมอกน้ำเหมยนะครับ ใบช้ำบ้างไอ้โดนแมลงกินบ้างหนอนผีเสื้อบ้างนะครับ ผมก็ ว่ากันไปนะครับ ใบก็ร่วงโรยโดนกินแหว่งกันไปนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างนะครับ ผมคลิป ทำตู้อบบอนสีกันนะครับ ผม โอเคครับ คลิปนี้ช่างเจมลาไปก่อนนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ